สวัสดีครับวันนี้นะครับเพนจะมาสอนทำเป็นมัทฉะแบบไมโครโฟมแต่รอบนี้เราจะไม่ได้ใช้ตัวแบบเป็นตัวไม้ไผ่นะครับ เราใช้ตัวเป็นแบบเรซินแทนมาดูกันครับผลลัพธ์จะต่างกับครั้งที่แล้วหรือเปล่านะ นี่ก็เราจะใส่มัทฉะไป2ช้อนประมาณ2กรัมนะครับ แล้วก็ต้อง ผ่านกระชอนทุกครั้งนะ เพราะว่าจะได้มัทฉะที่เนื้อละเอียดนะ เวลาเราตีเนี่ยก็ขึ้นโฟมได้ง่ายนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จากนั้นใส่น้ำ 30 ml นะครับ อันนี้เป็นน้ำอุณหภูมิ 80 องศานะ ก็คือเราไม่ใช้น้ำรสจัดนะครับ ไม่ใช้น้ำเดือดจัดนะครับ เราก็จะตีเราใช้กด 30 20 10 นะครับ ก็คือจะตีอย่างเงี้ยให้สุดเลยนะ คือดันลงไปสุดเนี่ย ใช้เวลา 30 วิ แล้วก็ขึ้นมานิดนึง ยกขึ้นมานิดนึง แล้วก็ 20 แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง10 นะ มาตีให้ดูกัน วันนี้แค่ 30 วินะ ยังเป็นฟองดีขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็อีก 20 นะ แล้วก็อีก 10 กันนะครับ นี่แล้วก็ตีเสร็จแล้วนะ เป็นไมโครโฟมแบบนี้เลยนะ ก็ถือว่าไม่ต่างกันเลยนะครับ ทั้งแบบ เป็นไม้ไผ่หรือว่าแบบเป็นเรซินเนี่ยคือใช้ได้เหมือนกันเลยนะ แล้วก็ เราจะมาเทใส่นมของเรากันนะครับ นี่ โอ้โห น่ากินมากเลยนะครับ เป็นโฟมเบาๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปหน่อยนะ เพื่อให้เวลาใส่มัทฉะลงไปเนี่ย จะไม่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เป็นโฟมๆแบบนี้เลย โอ้โห โฟมสวยมากเลยนะ เนี่ย โฟมลอยเลยนะครับ นี่ โอ้โห ดูดีมากเลยอะ ชอบ นี่นะครับ เป็นแบบโฟมนุ่มๆลอยอยู่ข้างบนนะ มาชิมให้ดูกัน โอ้โห โฟมเนี่ยมัทฉะนุ่มมากเลยนะครับ สำหรับใครที่แบบว่า สาวกนุ่มๆอย่างเงี้ย ก็คือใช้เป็น เรซินก็ได้นะ ดูแลรักษาง่ายเลยนะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ รู้สึกว่าแบบรักษาง่ายกว่าแบบนี้นะ นี่ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจตัวแปรงเรซินนะครับ เดี๋ยวผมจะปักพิกัดเอาไว้ให้นะ นี่ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ